สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนกที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงนะคะ วันนี้เนาะนกมีรถเก๋งสวยๆเข้ามาใหม่มานำเสนอลูกค้าค่ะ เริ่มต้นราคา 200,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาท จะเป็นรุ่นไหนเรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับคันแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2020 ค่ะ หน้าร้านวันนี้เราขาย 510,000 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนาะเราลดทันทีให้เลย 50,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะ เริ่มต้นผ่อนที่ 6,000 กว่านะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่ะ คันนี้เราจะแถม แม็กให้ลูกค้าแล้วก็ยางใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนยาริสของเราเนาะจะมีเยอะนะคะ ลูกค้าทุกสีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา หรือว่าจะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้า เรามีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ ลูกค้าหรือว่าจะเป็นยาริสเอทีฟเราก็มีค่ะสำหรับเอทีฟเราก็จะมีให้เลือกหลายสีนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ลูกค้า สีนี้จะเป็นสีพิเศษเลยนะคะรถคันนี้ปี 2020 เหมือนกันค่ะลูกค้าราคา 530,000 รับส่วนลดทันทีไปเลย 50,000 บาทค่ะลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทค่ะเอทิฟสีดำเราก็มีนะคะลูกค้า ตัวนี้พร้อมแต่งสเกิร์ตรอบคันแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะรถคันนี้ราคา 530,000 นะคะรถเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำซื้อคนเดียวจบเลยค่ะเซ็นสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านเดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็น นิสสันค่ะนิสสันมาร์ชจะเป็นรถเก๋งอีโก้คาร์ค่ะลูกค้าคันนี้หน้าร้านเราขาย 180,000 บาท ย้ำนะคะลูกค้ารถคันนี้เราขายให้ราคา 180,000 บาทค่ะพร้อมรับส่วนลดทันที 30,000 บาทผ่อนเพียง 3,000 กว่าค่ะลูกค้าผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยค่ะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะซื้อคนเดียวออกง่ายมากค่ะลูกค้าค่ะออกได้ทุกอาชีพค่ะอีกคันนะคะลูกค้าจะเป็น Honda City ค่ะแพ็คคู่เลยค่ะลูกค้าค่ะรถคันนี้รถปี 2016 ค่ะลูกค้าค่ะสีขาวสวยค่ะขาวมุกตัวนี้จะเป็นขาวมุกสวยนะคะลูกค้าราคา 440,000 ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเนาะเราลดทันทีไปเลย 40,000 บาทค่ะผ่อนเพียง 6,000 กว่าค่ะลูกค้ารถของเราทุกคันนะคะลูกค้าที่ร้านเราน่ะออกง่ายมากเลยค่ะซื้อคนเดียวไม่ต้องง้อคนค้ำเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะลูกค้าค่ะไฟแนนซ์ของเราก็อนุมัติง่ายอนุมัติไวภายใน 1 วันค่ะลูกค้าพร้อมทำสัญญาถึงที่เลยค่ะถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยฟรีประกันภัย ค่าโอนรับประกันเครื่องยนต์ 1 ปี และเรายังบริการส่งรถฟรีให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สนใจคันไหนติดต่อได้ที่เซลล์นกนะคะ 089-928-8662 ค่ะ ยังไงนกก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเราด้วยนะคะสำหรับคราวหน้านะคะ นกจะพาไปชมคันไหน อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นกขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ